เปิด 5 เรื่องจริงที่แทรกอยู่ใน The Trauma Code Heroes on Call ซีรีส์เกาหลีแนวการแพทย์ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนชื่อดัง ชั่วโมงโกงความตายทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 6 ของโลกแล้ว 1. เฮลิคอปเตอร์พยาบาลทางอากาศ การที่หมอแบ็กโดนหมายหัวจากการพยายามใช้เฮลิคอปเตอร์พยาบาลทางอากาศไปช่วยเหลือผู้ป่วยบ่อยเกินไป เพราะการบินหนึ่งเที่ยวมีค่าใช้จ่ายมากถึง 400,000 ถึง 2 ล้านบาท กระทบต่อผลประกอบการโดยรวม 2. แผนกฉุกเฉินคือหลุมดำไม่ทำกำไร เช่น ในสหรัฐอเมริกา แผนกฉุกเฉินทำให้โรงพยาบาลเคยสูญเสียเงินค่ารักษาพยาบาลที่ยังไม่ได้ชำระกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ภายในปีเดียว เพราะมีผู้ป่วยที่ไม่สามารถชำระค่าใช้จ่ายในการรักษาได้ค่ะ 3. แพทย์เกาหลีทำงานหนักจริง เมื่อปีที่ผ่านมาระบบการแพทย์เกาหลีใต้พบวิกฤตใหญ่ เพราะแพทย์จบใหม่หยุดงานประท้วงเพื่อต่อต้านนโยบายการปรับโควต้านักเรียนแพทย์เพิ่ม 2,000 ที่นั่ง เพื่อป้อนบุคลากรทางการแพทย์ แต่ทุกคนมองว่าปัญหาที่ควรแก้ไขไม่ใช่จำนวนการแพทย์ แต่ก็คือค่าตอบแทนนั่นเองค่ะ 4. ชีวิตแพทย์ในพื้นที่สงครามคือพระเจ้าชี้เป็นชี้ตายสุดๆ ในชีวิตจริงก็มีแพทย์เหมือนหมอแบ็คหลายคนนะคะ ตัวอย่างเช่น ดรเดวิดน็อตศัลยแพทย์ชาวอังกฤษที่เดินทางไป war zone ถึง 27 แห่งในช่วง 25 ปี เขาต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจว่าจะรักษาใครและไม่รักษาใครค่ะ อันดับที่ 5 เกาหลีกับซูดานใต้ ในตอนท้ายของซีรีส์ที่รัฐมนตรีร้องขอให้หมอแบ็คไปช่วยทหารเกาหลีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในซูดานใต้ รู้หรือไม่ว่าในชีวิตจริงก็มีทหารเกาหลีใต้ไปประจำการอยู่ที่ซูดานใต้จริงๆ โดยที่เกาหลีเริ่มส่งทหารไปตั้งแต่ปี 2013 ค่ะ